สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีเมถุนทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงที่ดาวพระอังคารจรเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีมิถุนก็ เป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังเนาะก็ เพราะว่าดาวพระอังคารมาในเรื่องของ อริปัตตนิ แต่ว่าก็เป็นลาภะปัตตนิด้วยเหมือนกัน ก็ช่วงนี้ระวังในเรื่องของอารมณ์ เพราะว่าดาวพระอังคารเป็นดาวนักรบนักสู้นักลุย ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของ ปากเสียงหรือการ การใช้ในเรื่องของอารมณ์ ก็อาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบยอมกันสักเท่าไหร่ ชอบเอาชนะอะไรต่างๆนานาในช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์เนาะแล้วก็ดาวพระอังคารเล็งลัคนาก็หมายถึง อา อาจจะมีในเรื่องของลาภผลผลประโยชน์ที่จะเข้ามา อาจจะมีเรื่องของการเงินการทอง แต่อาจจะต้องลุยต้องอดทนต้องพยายาม แต่ก็เป็นเรื่องดีเนาะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสจะได้ในเรื่องของ การเงินที่จะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ หรือ มีเกณฑ์ที่ คู่ คู่จากอดีตชาติ ใครที่โสดก็มีเกณฑ์ที่จะมีคู่นะคะในช่วงเวลานี้ เพราะว่าดาวพฤหัสจะจรย้อนถอยหลังเข้ามาทับลัคนา เป็นดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือน คู่ครองของคุณทับลัคนาก็หมายถึงการ การกลับมาพบเจอกับคนเก่าๆก็ได้ หรือคนที่ตามหากันจนเจอเรื่องของภพของชาติเนาะก็อาจจะเป็นคู่จากอดีตชาติ คนรักเก่าอะไรแบบนั้นที่จะกลับมาที่จะได้พบได้เจอ แล้วก็มีเกณฑ์จะได้คู่ดีนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ แล้วก็ในเรื่องของการงานโดดเด่นมากๆด้วยนะคะ ในช่วงเวลาที่ดาวพระอังคารจรเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิ เพราะว่าดาวพระอังคารเล็งกับดาวพระพฤหัสเป็นคู่มิตร คู่มิตรที่จะส่งเสริมเกื้อหนุนทำให้เกิดเรื่องของผู้ใหญ่ที่จะ สนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้คุณก่อเกิดโครงการโปรเจกต์ธุรกิจที่จะเติบโตก้าวหน้าได้ด้วยเหมือนกัน ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในด้านของ ไพ่ทาโร่จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงที่ดาวพระอังคารจรเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิ แล้วก็ใครที่ทำการค้าการขายในช่วงนี้นะคะเฮงปังมากๆนะคะ ก็จะกลับมาฟื้นตัวดีขึ้นในด้านของการการเงินการทองการทำการค้าการขายแล้วก็สี่เหรียญสี่เหรียญเรื่องของการเงิน ว้าวแปดเหรียญ เจ็ดเหรียญ หกถ้วย The Fool แล้วก็ราชาถือไม้เท้า แปดถ้วย สามไม้เท้า สองไม้เท้า เก้าถ้วย ว้าว ความสุขในด้านของธุรกิจการงานดูจะเติบโตขยับขยาย การได้เงินได้ทอง เป็นช่วงเวลาที่คุณจะเก็บเงินเก็บทองได้ แล้วก็เหมือนกับว่ารายรับเข้ามาเยอะกว่ารายจ่าย เป็นจังหวะของการได้โอกาสใหม่ๆเข้ามา การไม่ว่าจะทำอะไรของคุณดูจะเป็นเรื่องของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น คุณ คุณดู เป็นช่วงจังหวะของการตั้งหน้าตั้งตาเนาะ ตั้งหน้าตั้งตาหาเงินทอง แล้วก็ได้ในสิ่งที่คาดหวังด้วย คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่ friendly เป็นคนที่มีไอเดียหัวคิดดี เป็นคนที่ เหมือนคน คนที่แบบ เอ่อ ไอเดียโปรเจกต์โครงงานต่างๆ คุณเป็นคนที่มีไอเดียมาก และเป็นคนที่ สามารถที่จะหยิบจับอะไรในช่วงนี้เป็นเงินเป็นทอง เป็นจังหวะของการได้เงินก้อนใหญ่ หรือ สิ่งที่คุณรอคอยมันจัง เอ่อ มันถึงจังหวะเวลาที่คุณจะ ได้ลุยได้ทำ ทำแล้วได้ทำแล้วเฮงแบบนั้นได้เลย เพราะว่าสี่เหรียญคือการเป็นเศรษฐีมีเงิน การได้เก็บเงินเก็บทอง รู้จักเก็บรู้จักใช้ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเอาไปลงทุน ต่อยอดในด้านของการได้เงินเพิ่ม แล้วก็เป็นจังหวะของการ มองเห็นโอกาสอะไรบางอย่างรอบตัวที่สามารถที่จะ มองมุมไหนก็สามารถที่จะพัฒนาให้มันเป็นรายได้ เป็นช่องทางในด้านของการเงินการทองได้ ใครที่ทำงานที่เป็นนายหน้า ใครที่ทำงานที่ เป็นพ่อค้าแม่ขายต่างๆ ดูจะเป็นความเฮงความปังของคุณในช่วงเวลานี้ ปรับนู่นแต่งนี่ เปลี่ยนนู่น ปรับนี่ ได้เงินได้ทองหมดเลย ก็ไพ่ บ่งบอกว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นออกจากปัญหา หรือคุณจะถอยห่างจากคนที่คิดร้ายไม่ดี แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะเติบโตก้าวหน้า เหมือนคุณจะมองเห็นโอกาสอะไรบางอย่างที่หมอหนิงเห็นนะคะ จากหน้าไพ่นี้ก็คือ เหมือนคุณรอจังหวะเวลาการตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางเรื่องในเรื่องของการงานของคุณ ด้วยความที่คุณถนัดหรือการที่คุณมีประสบการณ์ เพราะว่าไพ่ของราชาถือไม้เท้าคือความเก่ง ความมีไหวพริบ ความเป็นคนที่ผ่านเรื่องราว ต่างๆมาเยอะเหมือนกัน เป็นเรื่องของ ความเก่งในด้านของการงานที่คุณทำ แล้วก็คุณเป็นคนที่ เป็นคนที่ขยันนะคะ แล้วก็ดาวพระอังคารมากระตุ้นให้คุณยิ่งขยันหนักกว่าเดิม ก็จะทำให้คุณมันเติบโตได้เร็วมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะ ทำอะไรในช่วงนี้ดูจะเฮงจะปังมากๆในส่วนของการงานการเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ในด้านของการงานคุณเป็นอย่างไร The Moon ดึงดูดในด้านของทรัพย์ ในด้านของโอกาสต่างๆเข้ามา ดูจะได้รับผลลัพธ์ที่ดี ไม่ว่าคุณจะทำอะไร เป็นช่วงที่คุณจะดึงดูด แล้วก็มีความหมั่นเพียร การลุยกับมัน การ หาโอกาสต่างๆเข้ามา หรือไม่ก็จะได้รับข่าวดีจากโอกาสต่างๆ บางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะไป ไปสมัครไว้ ไป เหมือน คือเหมือนกับคุณไม่ได้มีแค่ช่องทางเดียวในด้านของรายได้ งานของคุณมันดูหลากหลาย แล้วก็เป็นผลสำเร็จในสิ่งที่คุณลงมือทำ ในทุกๆช่องทางดูมันจะดึงดูดในด้านของการงานที่จะ เป็นโอกาสให้กับคุณที่จะได้เงินได้ทองเข้ามาจากหลากหลายทาง คุณดูไม่ได้หยุดนิ่งนะ เพราะเด็กถือถ้วยก็คือมันมี มันมีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมด เป็นคนเจ้าโปรเจกต์ เป็นคนที่ สามารถที่จะตัก ตักในเรื่องของ คือปลาอยู่ในน้ำใช่ไหม เหมือนคุณหยิบจับตรงไหนก็ได้เงินได้ทองโอกาสอยู่ตรงไหนคุณรู้หมดเลย ก็หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง เป็นจังหวะของการได้เงินนะคะ ก็ดูจะได้ดั่งใจในด้านของธุรกิจหน้าที่การงานของคุณ แล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณลุยด้วย ถ้าอยู่เฉยๆไม่ ไม่ ไม่ก่อเกิดนะคะ ไม่ก่อเกิดรายได้ต่างๆ แต่คุณไม่ได้อยู่เฉย เหมือนม้าที่เดิน เดินไปเรื่อยๆ หรือวิ่ง เหมือนปลาที่อยู่ในน้ำ คุณสามารถที่จะ พาม้าตัวนี้ลงน้ำไป ไป หยิบจับ หรือไปจับปลาในน้ำแบบนั้นนะคะ ก็คือไป ไปตรงไหนคุณรู้ว่าตรงไหนมีเงิน ตรงไหนมีช่องทาง คุณก็ คุณก็จะไป ไปในทุกๆที่ที่คุณรู้ว่ามันเป็นช่องทางของคุณ แล้วคุณก็ไปหยิบจับมันมา แล้วก็เป็นโอกาสที่คุณจะดึงดูดในด้านของโอกาสต่างๆ ที่จะทำให้คุณก่อเกิดรายได้ต่างๆด้วยนะคะ พระอังคารเหมือนมากระตุ้นให้คุณขยันมากขึ้นกว่าเดิม จากอะไร จากการที่คุณแบบ ถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยแบบมีอิสระกับการทำงาน ไม่ค่อยได้โฟกัสกับการแบบมีเป้าหมายกับชีวิต แต่ตอนนี้มันเหมือนคุณเป็นคนละคน มันมีเป้าหมายอยากรวย อยากมีเงิน อยากประสบความสำเร็จต่างๆ มันก็เลยทำให้คุณเติบโตได้เร็วมากขึ้น The Sun ขึ้นมา ก็บางท่านก็มีเกณฑ์จะ เหมือน เหมือนกับว่าอยากเป็นหนี้เป็นสินเนาะ อาจจะซื้อรถ อาจจะเป็นช่วงเวลาของการ การ คือหาเงินได้เยอะค่ะ ก็เป็นจังหวะของการแบบอยากจ่ายเนาะ เพราะว่ารายจ่ายมันก็มีเข้ามาแปดดาบ คือรายจ่ายมันรอบตัวนั่นแหละ แต่คุณจัดการได้ดี แล้วก็ เหมือนอยากจะ มีหนี้เพิ่ม อาจจะเป็นการซื้อรถอะไรแบบนั้นก็ได้ เป็นทรัพย์สินก้อนใหญ่ เป็นการได้ทรัพย์เข้ามาเนาะ แล้วก็มันเป็นการต่อยอดให้กับตัวของคุณได้ด้วย ดูคุณระมัดระวังตัวมากขึ้น ถ้าเคยเสียเงินเสียทองกับคนใกล้ตัว กับคนที่มาหลอกลวงมาฉ้อโกงต่างๆ คุณดูจะระมัดระวังตัวเป็น เพราะว่าประสบการณ์เขาสูงมาแล้ว ก้าวไม้เท้าคือคนที่มีประสบการณ์ คุณวางแผนจัดการได้ดี แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเอาจริงเอาจังกับการลุยงานกับการหาเงินทอง เพราะว่า ราชาถือดาบ คือเป้าหมายชัดเจนแล้วว่าคุณอยากรวย แล้วก็ลุยกับมัน มีเกณฑ์สำเร็จมากๆ อืม ได้เฉลิมฉลอง ก็เป็นเรื่องของธุรกิจของคุณจะมีความ เอ่อ มีความชัดเจน เป้าหมายชัดเจน แล้วก็การตอบรับที่ดีในเรื่องของงานเข้ามา ความสำเร็จในเรื่องของงานเข้ามาทำให้คุณได้เงินได้ทองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ความรักของคุณเป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศี มิถุน ความรักของคนโสด คนโสด คุณเป็นคนที่ friendly นะ เป็นคนมองโลกในแง่ดี เป็นคนอารมณ์ขัน ชอบเสียงหัวเราะ แล้วก็เป็นคนที่นิสัยแบบ ไม่ได้คิดมากอะค่ะ เป็นคนที่บางท่านก็อาจจะนิสัยติดไปทางตลกเนาะ เอ่อ เป็นคนที่อยู่กับคุณตาคุณยายตั้งแต่เด็กๆก็ได้ อาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ แต่ว่าถูกเลี้ยงมาด้วยความรู้สึกอบอุ่น รู้สึกมีความรักที่มันเต็มที่ ไม่ได้ ไม่ได้ขาดเหลือในเรื่องของความรัก มันก็เลยทำให้คุณเป็นคนอารมณ์ดี แล้วก็ คุณก็มองถึงว่าถ้าใครจะมารักคุณ คุณก็อยากให้เขา ให้เขามี มีอะไรที่มันคล้ายๆคุณเนาะ อืม แล้วคุณก็เป็นคนขยัน เป็นคน เป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนที่ คนที่ไม่ได้ ไม่ได้เปิดโอกาสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ เพราะคุณเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัว ชอบอยู่กับบ้าน ชอบอยู่กับครอบครัว อะไรแบบนั้น แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะมีความรักเข้ามานะคะ แต่ว่า เหมือนคุณก็กลัวเหมือนกันแหละ อืม คุณอาจจะเคยมีประสบการณ์ไม่ดีที่เกี่ยวข้องกับความรักมาก่อนก็ได้ คุณก็เลยมองว่ามันไม่ได้จำเป็น มันดึง มันดึงคุณภาพชีวิตของคุณออกไปเนาะ มันทำให้คุณรู้สึกไม่ดี มันก็เลยทำให้คุณแต่งกับงานในช่วงนี้ การงานของคุณมันโดดเด่นมากกว่า แล้วก็คุณจริงๆเป็นคนเนื้อหอมนะคะ ก็ไม่ได้ขาดในเรื่องของความรัก มีคนเข้ามาเรื่อยๆนั่นแหละความรัก แต่คุณก็รักเท่าเทียมกันทุกคน ก็คือ friendly กับทุกคน ไม่ได้เจาะจง ไม่ได้วางสถานะว่าเป็นแฟน ก็คบได้กับทุกๆคน อาจจะด้วยการที่คุณปิดกั้นเนาะ ไม่ได้เปิดโอกาสให้มีความรักที่ จะเป็นข้อผูกมัดให้กับคุณ ก็เลยทุกคนเป็นเพื่อนหมด ไม่ได้คิดว่าคนนี้เป็นแฟนอะไรแบบนั้น แต่ แต่คนก็เหมือนกับว่ามาจีบคุณอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ ด้วยความที่คุณเนื้อหอม หน้าตาดี บุคลิกดีอะไรประมาณนั้น คือ มีคนเข้าหาเยอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน โอ้ มันมีความชัดเจนมากๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกหนัก หนักในด้านของความรู้สึก คุณทุ่มเทอ่ะ อืม คุณทุ่มเทมากๆกับคนคนนี้ แล้วก็ ก็มีเกณฑ์นะคะ ที่เขาจะตอบรับในความรู้สึกดีๆที่คุณ ที่คุณมอบให้เขารู้รับรู้ได้ แต่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องรับผิดชอบเนาะ แต่ความสัมพันธ์มันก็ไปต่อได้เรื่อยๆ ไม่ได้มีความ เอ่อ มันไม่ได้มีปัญหาใดๆ ความสัมพันธ์ก็ยังดำเนินต่อไป ก็ ดูไม่ได้น่าห่วงนะคะ อืม เพราะว่าอาจจะมีความรับผิดชอบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำร่วมกันอยู่ แต่บางท่านก็อาจจะแบบ มีความชัดเจนนะคะ เพราะว่า Justice ขึ้นมาความชัดเจน การ การเปิดตัว การเลื่อนสถานะอะไรแบบนั้นก็ได้ ค่ะ แต่ว่าความรักมันก็ยังพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆ ถึงจะไม่มีความชัดเจนในบางคู่ แต่ว่าความรักมันแสดงให้เห็นว่า ว่าเขารักคุณอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่เป็นอย่างไร โอ้ ไม่ไปต่อ คุณอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างเนาะ มันจะได้เคลียร์ มันจะได้จัดการ เพราะว่ากำลังปรับตัวหรือกำลังปรับความเข้าใจ ตอนนี้ดูความรักจะกลับมาดีขึ้น เหมือน เหมือนว่าคุณอาจจะมองข้ามบางสิ่งบางอย่าง หรือ ปล่อยวางเนาะ กับความคิดด้านลบ หรือมันปรับตัวเข้ากับสิ่งลบๆของเขาได้ก็ได้ เพราะมันมีความรู้สึกว่า คุณกลับมารักตัวเอง คุณมีความสุขกับ กับ เอ่อ สิ่งที่เขามอบให้ เขาอาจจะไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ด้านลบของเขาคุณอาจจะมองข้ามได้ มันเป็นเรื่องของการปรับความเข้าใจปรับตัว ทำให้ความรักมัน มันไปได้ ไปได้ดี และมีความสุขมากขึ้น มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ มีอิสระมากขึ้น เพราะด้วยคุณปล่อยวางอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ อาจจะตื่นรู้แล้วว่า เออ ความรักของคนมีคู่ บางครั้ง เรามากันคนละครอบครัว การเลี้ยงก็ต่างกันเนาะ มันก็ไม่ได้เพอร์เฟกต์กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะให้เขาเหมือนที่คุณคิดก็ไม่ได้ จะให้ ทำเหมือนที่เขาคิดก็ไม่ได้ มันก็เลยเป็นการ balance การปรับตัวเข้าหากัน มันก็เลยเกิด เอ่อ อยู่ เอ่อ เส้น เส้นที่อยู่ตรงกลาง และทำให้ความรักมันกลับมาดีขึ้นได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีก จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีมิถุนอีก ในช่วงที่ดาวพระอังคารจรเข้าสู่ภพเรือนอริ North Node อนาคต เหมือนคุณเห็นอนาคตอันใกล้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเหมือนคุณมองการไกลการวางแผนการมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็ ราศีพิจิกคือภพเรือนอริของคุณ การบุกเบิก การริเริ่ม การทำบางสิ่งบางอย่างที่จะแก้ไขสิ่งที่ ผิดหรืออะไรที่ต้องจัดการคุณจะทำได้ดี แล้วก็ ถ้าใครแบบว่า มันเป็นเรื่องของปัญหาที่ที่ไปต่อไม่ได้ อะไรที่มัน ที่มันพัง เหมือนคุณจะได้รับความช่วยเหลือ อืม แล้วก็เป็นช่วงที่ ดาวเข้ามามุมนี้สัมพันธ์กันมันทำให้ เจอกับคนที่เข้ามาเกื้อหนุนช่วยเหลือ แก้ปัญหาต่างๆได้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ไพ่ขึ้นมาบอกว่าถ้าคุณ มีในเรื่องของความพังในชีวิตปัญหาต่างๆที่มันลุมเราเข้ามา คุณไม่ต้องกลัวจักรวาลอยู่ข้างคุณ เขาจะปรับสมดุลให้ชีวิตของคุณมัน มันไปต่อได้ แล้วก็ เป็นเรื่องของการถูก ถูกซ่อมแซม ถูกฟื้นฟู อะไรที่มันเสียหายมันจะถูกซ่อมแซม ถูก ถูกฟื้นฟูอะไรแบบนั้น หรือบางท่านมีปัญหาในด้านของสุขภาพเนาะ ก็จะถูกเยียวยา หรือเจอหมอดียาดี เป็นช่วงเวลาที่ คุณจะได้เจอกับความเฮงความปัง การถูกสนับสนุน การเจอกัลยาณมิตร การเจอคู่ที่ดีก็ได้ในบางท่าน ความรักที่จะกลับมาดีขึ้น หรือคุณจะมีคนเข้ามาเยียวยา เข้ามา healing เข้ามา support เข้ามาช่วยเหลือได้ เหมือนอนาคตข้างหน้าคุณจะเจอกับสิ่งที่ดีๆ ดวงกำลังจะดีขึ้น โอกาสต่างๆกำลังจะ ได้รับ คุณอย่าน้อยใจกับสิ่งที่คุณสูญเสีย หรืออะไรที่มันไปต่อไม่ได้ เส้นทางชีวิตของคุณมันจะ มันจะดีขึ้น มันจะเปลี่ยนทิศก็ได้ในบางท่านเนาะ เพราะว่าอนาคตอันใกล้หมายถึงว่าสิ่งต่างๆกำลังจะถูกฟื้นฟู ค่ะ ก็บางท่านโดดเด่นในด้านของการเจอคู่ค่ะ คู่อาจจะเป็นคู่จากอดีตชาติ คู่ที่ศีลเสมอกัน คู่ที่จะเข้ามาเกื้อหนุนเกื้อกูลคุณก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมิถุนอีก ว้าว ไพ่ใบนี้กระโดดออกมา ความเฮงความปังความอบันดันการเป็นเศรษฐีเหมือนคุณจะหยิบจับเงินได้ง่ายขึ้น หรือเงินที่หล่นมาจากฟากฟ้าอาจจะหมายถึงได้เงินจากสื่อโซเชียลโลกออนไลน์จับเงินในอากาศได้ด้วยเหมือนกัน คุณอาจจะเปลี่ยนสายงานก็ได้ หรืออาจจะเห็นโอกาสช่องทางตรงนี้เกิดขึ้นก็ได้ แล้วก็ <laughs> คุณจะถูกควบคุม คืออาจจะถูกควบคุมจากจักรวาล จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ก็ได้ ดึงให้คุณ เข้าสู่เส้นทางที่แท้จริงของตัวคุณเอง จะไม่ให้คุณไปหลงผิด หรือคุณจะถูกคุ้มครอง ไม่ให้คุณ ต้องเดินในทิศทางที่ผิดพลาด หรือจะมีคนประคองคุณช่วยเหลือคุณไม่ให้คุณล้ม หรือถ้าคุณล้มลงไปแล้วก็จะมีคนฉุดคุณขึ้นมา จากสิ่งนั้น คือคุณจะมีคนเข้ามา support อะค่ะ แล้วก็ ทำให้ชีวิตของคุณมันมันดีขึ้น มัน มันไม่ติดอยู่ในวังวน หรือออกนอกกรอบอะค่ะ ชีวิตของคุณมันจะดีขึ้นมากกว่าเดิม สิ่งที่อยู่ภายในตัวของคุณก็คือ sense สัญชาตญาณ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ เหมือนคุณจะเห็น เห็นสิ่งที่อยู่ภายในตัวของคุณว่าคุณ คุณจะเห็นทางออกจากปัญหา คุณจะรู้ว่าคุณควรจะทำอะไร จิตใต้สำนึกของคุณจะบอกคุณจะมากระตุ้นคุณ ให้คุณได้ลุกขึ้นมาลุย ลุยเป็นตัวของตัวเอง ก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ๆ หรือทำอะไรที่มันออกนอกกรอบ โอ้โอกาสมา ความสำเร็จมา แล้วก็ แหวนอาจจะหมายถึงความรักดีๆเข้ามา มีเกณฑ์ที่คุณจะได้สิ่งดีๆ โอกาสดี ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นจากการลุกขึ้นมาลุยของคุณ ก็มีโอกาสมากๆที่จะเป็นเศรษฐีมีเงินนะคะ โอกาสของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ การได้คู่ดี คู่มิตร คู่ค้า คู่หุ้นส่วน คู่สัญญา หรือความรักครั้งใหม่กำลังเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ thanks สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ สำหรับการให้ค่าขนม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมา แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีค่ะ